โรงเรียนเมืองใหม่ ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวประจำปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเมืองใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่เลขที่ 46 ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร บริหารจัดการศึกษาโดยนางสาวอนัตตาชาวนา ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองใหม่ จัดการศึกษา 2 ระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา ในปีการศึกษา 2567 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน มีนักเรียนจำนวน 140 คน จากสถานการณ์ด้านยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ที่ปรากฏอยู่โดยรอบของโรงเรียน ภาพรวมของประเทศตลอดจนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาในปัจจุบันนี้ ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียนอย่างไม่อาจเลี่ยงได้ โรงเรียนเมืองใหม่ จึงได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข และได้ดำเนินการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนเมืองใหม่ได้ดำเนินการโครงการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยจัดทำประกาศนโยบายและมาตรการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน มีการประชุมวางแผนคณะกรรมการสถานศึกษาครูและบุคลากรเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ติดป้ายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามอาคารเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้ความรู้ประชาสัมพันธ์ข่าวหน้าเสาธง และรายงานผลการปฏิบัติงาน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่นกิจกรรมเต้น cover ลูกเสือต้านยาเสพติด จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองและจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงงานอาชีพมาลัยกรผ้าขาวม้า การเพาะถั่วงอกจากตะกร้าขนมจีน การแข่งขันทางวิชาการ การบูรณาการเรียนการสอน การรณรงค์ป้องกันยาเสพติด ลูกเสือยุวกาชาด แนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อ สื่อลามกอนาจารการพนันและการทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมอบรมหน้าเสาธง กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และรายงานผลการปฏิบัติงาน มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนเมืองใหม่ได้ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และรายงานผลการปฏิบัติงาน มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ภาคเรียนละ1ครั้ง มีการดำเนินการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ และรายงานผลการปฏิบัติงานทุกภาคเรียน มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนเมืองใหม่มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยได้กำหนดนโยบายของสถานศึกษาคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา และสร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ได้แก่โรงพยาบาลมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร ผ่านการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนการรายงานผลการดำเนินงาน เห็นได้จากโรงเรียนมีการจัดทำกิจกรรมผ่านโครงการจิตอาสา สภานักเรียน ครูพระ สอนพระพุทธศาสนา กิจกรรมครูแด พร้อมทั้งประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองมุกดาหารในการดำเนินการสอดส่องดูแล และให้ข้อมูลสถานศึกษาดำเนินงานตามโครงการ จัดตั้งสภานักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนเมืองใหม่ได้ดำเนินการเฝ้าระวังรักษา รับรู้ปัญหาและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการเฝ้าระวัง บันทึกการรับรู้เรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข ได้แก่บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สื่อออนไลน์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน ดำเนินการจัดทำประกาศนโยบายและคำสั่งในการแต่งตั้งเครือข่ายด้านการเฝ้าระวัง เช่น นักเรียนแกนนำ ครูแกนนำ ผู้ปกครอง ชุมชน ตำรวจ สาธารณสุข การจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรมหน้าเสาธง แนะแนว จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดตั้งสภานักเรียนในการดูแลสอดส่องและเฝ้าระวังป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเมืองใหม่ในด้านการบริหารจัดการ ได้ประกาศนโยบายและยุทธศาสตร์ กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดมาตรการการลงโทษ มาตรการเสริมแรง สร้างขวัญกำลังใจ มีประกาศและคำสั่งเรื่องนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และจัดทำคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงานดังนี้ 1. คณะกรรมการที่ปรึกษาโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. คณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและป้องกันอบายมุข มีหน้าที่กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงาน โครงการ มาตรการ คู่มือสถานศึกษาสีขาวในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร 3. คณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวคือนักเรียนแกนนำทุกห้อง ครูที่ปรึกษามีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำ4ฝ่าย ดำเนินงานให้ความร่วมมือและรายงานผลกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนเมืองใหม่ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ นักเรียนโรงเรียนเมืองใหม่ทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนเมืองใหม่เป็นอย่างสูง